ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ CORE GAME Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปเปิดกล่องบิงโกนะครับ ตามสัญญาเนาะ พอดีอ่าผมทำไว้สามกระดาน แต่ที่สี่ที่ผมไปซื้อมานะ อ่าผมจะเปิดเป็นชุดแล้วกันเนาะชุดอ่า กล่องขาวสามอันแล้วก็ กล่องทองจะเรียงจะเรียงกันไปแบบนี้นะครับ มาดูซิว่าอ่าการกลับมาเล่นของผมอะ เกมนี้จะจะให้อะไรดีๆ ให้ผมได้สร้างตัวได้บ้าง มามาเริ่มกันเลย ผมจะไม่ทอยนะครับ เปิดตามดวงที่มีเลยเนาะ มาหนึ่ง โอ้ กล่องทองปุ๊บ โอ้ยเอ็ก ทีมคอเวลสิบ มาชุดที่สอง มับเขาให้ โอ้ย เจ็บ สองทองปุ๊บ โอ้ย เอ็กทีม เวลเก้าด้วย สุดท้ายละขออะไรดีๆบ้าง ปุ๊บ โอ้ย เจ็บหนักไหมวะเนี่ย เป็นคอ น่าจะขายได้อยู่มั้งเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับ